เป็นไงไทยฟักของไหวหรือเปล่า นี่แค่เนินแรกนะครับ แค่เริ่มต้นแค่เริ่มต้น แค่เริ่มต้นทีมเรา จูงซะแล้วดู ฟังดูเสียงฟังดูเสียง <laughs> แค่เริ่มต้นนะ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะแค่เริ่มต้นนะครับ ทีมงานเราก็
ทำไมเหนื่อยอย่างนี้ล่ะ
สไตล์จูงครับ
ไม่เคยเหนื่อยอย่างนี้ทำไมเหนื่อย
สบายดีสวัสดียามเช้าครับ อันนี้เราอยู่ที่ ประตูทางเข้าห้องการเมืองคูนคำนะครับ ก็ เป็นการมา เยือนถิ่นเก่าเล่าเรื่องเดิมนะครับ เพราะว่าเมื่อ ก่อนโควิดนะครับ ผมได้มา ทำงานอยู่นี่สัก 2-3 เดือนนะคือมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ 2-3 เดือน ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนมา เยือนถิ่นเก่ากันสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาพรรคพวกนี้ปั่นดูเมืองนะฮะก็ เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยเมืองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าจะสวยงามขนาดไหนครับ ก็เดี๋ยวตามเราไปครับป๋าจ่อยไทลาว Channel ครับ ครับ ครับนี่ครับ ที่ผมว่าเราอยู่ที่หน้าห้องการนะฮะตรงนี้อะไรสำนักงานปกครองเมืองคูนคำนะครับ ก็ เขาจะเอาเหมือนไอ้กลมๆเนี่ยผมว่ามันจะเป็นไอ้นั่นฮะ ท่อน้ำที่เขา ทำเขื่อนนะฮะก็คือเขาจะปล่อยน้ำลอดถ้ำลอดท่อนี้ลงมาเพื่อที่จะปั่นเป็นเครื่องและให้เป็นกระแสไฟฟ้านะครับเนี่ยฮะเขาก็เลยเนื่องจากตรงนี้เป็นที่ตั้งของไอ้ เขื่อนน้ำเทินนะครับเป็นออฟฟิศเดี๋ยวสักเดี๋ยวเราจะผ่านไปทางนู้นนะครับก็เนี่ยทางนู้นนะฮะที่เราจะไปก็คือ เนี่ยเส้นทางนี้ อันนี้ก็คือจะไปภูผาม่านแล้วก็กลับไปทางท่าแขกนะครับ นี่ก็มาไปฟักของนะครับ และทางนี้นะฮะเนี่ยที่เราจะไปอันนี้ไป ด่านน้ำพาวขึ้นไปเวียดนามเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยตามเราไปนะครับ ว่าตลอดข้างทางจะมีอะไรบ้างครับ นี่ครับบรรยากาศก็ บรรยากาศยามเช้านะครับก็สวยฮะ สวยงามทีเดียว แต่ว่า เลิกไม่ดีแต่เช้าเลยครับ ปั่นมานะฮะ BW ธงชาติเรา ยางแตกซะแล้วครับ ก็เดี๋ยวดูว่า ทีมงานที่มาด้วยกัน จะพอช่วยเหลือกันได้ไหมนะครับ แต่สำหรับผมนี่บ๊ายบายเลยนะฮะเดี๋ยวให้ไทยฟักของ ลองดูว่า จะสำเร็จหรือไม่นะครับ เดี๋ยวปะยางซะก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปต่อครับ นี่ครับช่างจำเป็น มีหลายบรรยากาศนะครับ ธงชาติเรา ยางรั่วซะแล้วเดี๋ยวครับ เดี๋ยวกำลัง ลุยกันอยู่ ขอให้สำเร็จนะครับ <laughs> เดี๋ยวสำเร็จแล้วเราจะได้เดินทางต่อนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับนักรบย่อมมีบาดแผลครับธรรมดา เราไม่ว่ากันนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมออันนี้ยางแค่ยางรั่วครับจิ๊บจิ๊บนะฮะ ยางรั่วเดี๋ยวเราก็ ปะยางซะหน่อยเดี๋ยวไปต่อครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีหอคอยข้างหน้าที่เขาเรียกหอคอย สวยนะครับขึ้นไป ต้องขี่ขึ้นเนินประมาณ3 กิโลเมตรนะฮะ ก็ดูว่าพละกำลังเราจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวพอผมขึ้นไปถึงบนเนินนะฮะ ผมจะดูให้ดูวิวอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตช่วยกันปะยางนิดหนึ่งครับ นี่ครับ ทางเข้าเมืองครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะฮะก็ เราเลยได้ วิวค่อนข้างสวยนะครับเนี่ยดูท้องฟ้า มีเมฆแล้วก็บนภูเขานะครับ ภูเขาลูกข้างหน้าเนี่ยฮะสมัยที่ผมมาทำงานก็ บางวันเนี่ย เมฆมันจะไหลลงมาเหมือนน้ำตกเลยนะฮะ เนี่ยตอนนี้มันลอยขึ้นแต่บางวันนี้มันจะไหลข้างบนแล้วมันจะลอยลงมา เหมือนคล้ายๆน้ำตกฮะก็ถือว่าสวยงามนะฮะ นี่เป็นเสน่ห์หนึ่งของ เมืองคูนคำนะครับ ก็ เป็นเมืองที่ เขาหินนะฮะ เขาหินเยอะเขาหินเนี่ยจะเหมือนภูผาม่านนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆภูผาม่าน เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู่นนะฮะบน ไอ้ตรงภูเขาข้างหน้านะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปพอดีเมื่อกี้ <laughs> พวก ยางรั่วซะก่อนนะครับ พวกยางรั่วแล้วก็ให้เขาเอา โบกรถนะครับเอาไปปะยางก่อน เราก็ปั่นตามเข้าไปนะครับ นี่คือวิวระหว่างทางครับครับ คูนคำยามเช้านะครับก็จะมี ประมาณนี้นะครับมีวัว วัวนี่ก็คือนอนข้างถนนเลยนะครับ ไม่กลัวคนลักคนขโมยเป็นเมืองไทยนี่ไม่ได้นะ <laughs> เมืองไทยเขาจับไปฆ่ากินแล้วนะครับ อันนี้เมื่อคืนนี้ขี่รถมานอนข้างถนนเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมเขาลูกนี้ฮะเมื่อก่อนเมื่อกี้ผมถ่ายตอนแรกๆอ่ะ จะเห็นชัดเจนนะครับแต่ตอนนี้ เห็นไหมไอ้ ละอองฝนนะฮะเมฆครับ ขึ้นบังเต็มไปหมดเลยฮะ วันนี้ถือว่าเราโชคดีมากเลย ก็ได้มาเจออีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ของเมืองคูนคำนะครับ นี่แหละใครอยากสนใจนะครับท่านใดสนใจ จะมาปั่นแบบเราก็ มาได้ครับ เดี๋ยวเราจะพากันมาเนี่ยครับ นี่ครับเริ่มเข้าตัวเมืองนะครับ เริ่มเข้าตัวเมืองแล้ว เดี๋ยวต้องตามหาพรรคพวกก่อนเพราะว่า เมื่อกี้ที่ยางรั่วเลยปะไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยได้โบกรถนะครับ ให้รถมาส่งร้านปะยางนะครับ คนลาวน้ำใจดีฮะ ผมไปมาหลายครั้งและหลายเมือง ก็ช่วยเหลือกันดีนะครับทั้งที่ไม่รู้จักนะครับโอ้นี่เจอแล้วฮะร้านปะยางนะครับ เดี๋ยวลงดูพรรคพวกก่อนนะครับ ที่บอกไปเมื่อเช้าว่า เราจะปั่นขึ้นหอคอยกันนะครับ ก็นี่เป็นกำลังจะขึ้นนะครับตรงนี้ทางขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ที่ทำการเขื่อนน้ำเทิน2นะครับ เป็นออฟฟิศใหญ่ฮะตรงนี้นะฮะ ออฟฟิศเขื่อนน้ำเทิน2จากจุดนี้ไปนะครับ ก็จะเริ่มปั่นขึ้นเนินไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลอง ถ่ายภาพให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะขึ้นไม่ไหวก็ ต้องขออนุญาตจูงนะ <laughs> ก็เคยมาปั่น เมื่อครั้งมาทำงานก็ได้ครึ่งทางฮะ ข้างบนมันจะเป็น ที่สูงๆก็เรียกหอคอยนะฮะ แล้วก็ตรงข้ามหอคอยก็จะเป็นน้ำตก แคมทางนะครับ ถ้าเรามาหน้าฝน ก็จะได้ ชมน้ำตกกันนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่ คนที่เมืองขุนคำหรือว่า เมืองใกล้เคียงนะครับเขาได้มา นั่งกินดื่มนะฮะมานั่งดูวิวแล้วก็ มีร้านขายเบียร์ขายอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ เนี่ยตรงนี้จะมี สนามกอล์ฟนะฮะสนามกอล์ฟส่วนตัวของ พนักงานไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทินนี่นะ ก็มี6หลุมฮะ เป็นสนามพาสั้นนะครับ ถ้าหากว่า ขากอล์ฟนะฮะอยากมาตีวันหลังก็ เดี๋ยวผมพามาได้นะครับ เพราะว่าได้ เคยสร้างสัมพันธไมตรีกับ เจ้าหน้าที่ ตรงนี้นะฮะสมัยที่มาทำงานนะครับ ตอนนี้น่าจะเริ่มชันแล้ว ต้องขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตพักกล้องไว้ก่อนครับ เป็นไงไทยฟักของไหวหรือเปล่า นี่แค่เนินแรกนะครับ แค่เริ่มต้นแค่เริ่มต้น แค่เริ่มต้นทีมเรา จูงซะแล้วดู ฟังดูเสียงฟังดูเสียง <laughs> แค่เริ่มต้นนะ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะแค่เริ่มต้นนะครับ ทีมงานเราก็
ทำไมเหนื่อยอย่างนี้ล่ะ
สไตล์จูงครับ
ไม่เคยเหนื่อยอย่างนี้ทำไมเหนื่อย
ในที่สุดก็ ไม่รอดนะครับ ก็น่าจะเหลือประมาณสัก100 เมตรนะฮะ แต่ว่าเรา ไม่รอดซะแล้วนะครับ พอเรามาถึงนะครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้หมอกเยอะฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เดินไปดูที่ชมวิวที่เขาเรียกหอคอยหอคอยนะฮะ เนี่ยตรงนี้ที่ผมว่าตอนที่ผมได้เกริ่นตอนแรกนะฮะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำตกครับ เขาเรียก น้ำตกแคมทางนะครับเนี่ยมันจะเริ่มไหลลงมา จากประมาณนี้เลยนะฮะ ไหลลงมาจากหินนะฮะจะเป็นธารน้ำ และคนก็มาเล่นแถวนี้กันเต็มไปหมดเลยนะฮะ เนี่ยตรงนี้จุดไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย แถวนี้นะฮะ น้ำจะไหลลงมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเขาจะมี อาหารเครื่องดื่มมาตั้งขายกันนะครับ ให้คนที่มา ชมวิวตรงเนี้ย ได้ชมนะครับ นี่คือ จุด ที่ชมวิวนะเรายืนตรงนี้แล้วก็มองลงไปข้างล่างนะครับ แต่ว่าวันนี้ เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกนะฮะ เมื่อคืนฝนตกเราก็เลย มองไม่ค่อยเห็นวิวฮะ เห็นแต่หมอกครับ นะจริงๆมันจะวิวจะสวยกว่านี้เยอะนะฮะ นะจริงๆวิวสวยงามเยอะ สวยกว่านี้เยอะฮะ อันนี้แต่เรามองไม่เห็นนะ เนี่ยมันจะมองเห็นตรงโน้นไกลๆทางเดิน ข้างล่างนี่คือเป็นตัวเมืองที่เราปั่นขึ้นมานะครับ และทางนี้ก็จะเป็นภูเขาทั้งหมด แต่ว่าวันนี้ ไม่เห็นเขาเลยครับ จริงเนี่ยเขาลูกนี้สวยมากนะฮะ แต่ว่าวันนี้หมอกเยอะฮะหมอกเยอะ ก็ดูหมอกไปครับ เพราะว่านานๆได้มาที นี่คือเสน่ห์เมืองลาวนะครับ ก็สำหรับ ทริปปั่น เมืองคูนคำนะครับ นาหินก็คงจะล่ำลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันท่าแขกครับ เย็นนี้ครับ
จับมือแล้วไปด้วยกัน สร้างสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาว จุดไฟหนุ่มสาวให้ลุกขึ้นก้าว ต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคน แม้ยามอับจนและสิ้นหนทาง ยังมีพรุ่งนี้ได้เจอกับแสงสว่าง ส่องเป็นทาง สร้างเป็นทาง เป็นกำลังใจ จากดวงใจน้อยๆของป๋าจ่อย คอยกำลังใจ